สวัสดีครับผมมา วิธีการ ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับของค่ายAOSP Project นะครับผมขั้นแรกเลยนะครับ เติม point ได้ที่ไหนนะครับ เราสามารถกดเติม point ได้ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่ เรานะครับสมัครสมาชิกนะครับ เติม point นะครับ มันก็จะเด้งไปแฟนเพจนะครับ ก็ติดต่อ ได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลย อ่ะ จากนั้นนะครับผมกดเช่าโปรแกรมนะครับอ่ะ ส่วนตัวผมแล้วผมเป็นแอดมินนะครับ มีวันใช้งานอยู่แล้วนะครับ เราก็กด ดาวน์โหลดโปรแกรมมาตามปกติได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่เป็น Windows 11 นะครับ เราต้องเข้าไปปิด ตัว Windows Defender นะครับ ให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราปิดแล้วนะครับ เราไปที่ Device Security นะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมดเลย หลังจากเราปิดตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราไปที่แก้ไขโปรแกรมใช้งานไม่ได้นะครับ กด ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรง Microsoft นะครับ ตรง Driver Blocklist ตรงนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเสร็จ เราก็ทำการ ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ดาวน์โหลดมาจะได้เป็นไฟล์ list นะครับ RIG นะครับนี่ แล้วกด โอเคนะครับผม แล้วก็ทำการ restart หนึ่งครั้งนะครับผม อันนี้ผมทำแล้วนะครับ ผมขอ เป็นข้ามแล้วกันเนาะ หลังจากเราทำเสร็จนะครับ เราค่อยมาดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่า ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับอ่ะ ตัวผมติดตั้งโปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็ จะประมาณนี้นะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราเปิดโปรแกรมมาเสร็จแล้วเนาะ เราไปที่หลายจอตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ เช่าฟังก์ชันหลายจอนะครับ นี่เปิดมาจะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะประมาณนี้นะครับ แรกนะครับ ให้เราทำการใส่ ID นะครับ ที่เราต้องการบอท บอทอะไรก็ได้นะครับ บอทใจบอทใจจะเป็นห้องแยกไปนะครับ ผมจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผม ก็มีทั้งหมด8ห้องนะครับ บอทใจ บอททั่วไปก็จะมีทั้งหมด6ห้องนะครับ ผม อันนี้บอททั่วไปนะครับ มี6จอนะครับ <coughs> ขอไปครับผมอ่ะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด6ห้องนะครับ ก็จะได้ห้องละ6จอนะครับ ก็คือ6ตัวนะครับ ก็วิธีตั้งบอทนะครับ เรากดหน้าต่างตั้งบอทขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6นะครับ เราก็สามารถตั้งค่า อันนี้จะเป็นตั้งค่าสีทีมนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่บอท เก็บ ดึงดูด point fam นะครับ เราก็ เลือกที่ Fam Battle ได้เลยนะครับ ที่ก็เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการบอทนะครับผมแนวหนึ่งอันนี้ ตามผู้ชมเลยนะครับ เริ่มเต้นเมื่อจอที่เลือกเข้าห้องนะครับ ก็คือ จอ สมมติว่าเราบอท6จอนะครับ ก็เลือกเป็น 6 ตัวแล้วกันนะครับ แต่ที่ผมสาธิตผมจะเข้าแค่3ตัวแล้วกันนะครับ3ตัวผมจะเข้าแค่3จอนะครับ เพราะผมไม่มี ID นะครับอ่ะ อันนี้ผมจะไม่เลือกเป็นทีมนะ ผมจะเลือกเป็นโหมดK8 แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นไอเทมนะครับ เป็นไอเทมอีเวนต์นะครับสำหรับใครที่ มีไอเทมอีเวนต์นะครับ ผมก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้เลือก2บนบนนะครับ แล้วก็1บนบนนะครับ อันนี้จะเป็น4ทีม 4ทีมนี้เป็นเฉพาะโหมดเท่านั้นนะครับ อันไหนที่ โปรแกรมแจ้งนะครับ ว่าให้ใช้งาน แบบทีมนะครับ ให้ติ๊กด้วยนะครับอันนี้ผมบอทเป็น เคซี่แดน8นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องติ๊กนะครับ อ่ะอันนี้ก็ตั้งชื่อห้องใครคิด ชื่อห้องไม่ออกนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลย มันจะ random ให้นะครับ ผมเอาเป็นชื่อนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตั้งค่า บอทปกติแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่มีไอเทมอีเวนต์นะครับ ผมก็จะไม่เปิดนะครับ ก็จะตั้งประมาณนี้ ก็กดสามารถกดปิดได้เลยนะครับ หรือจะเปิดไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ก็วิธีการตั้งค่าการใช้งานนะครับขั้นแรกเลย เราก็พิมพ์ ID pass นะครับ ID pass ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ มันก็จะเซฟให้แล้วนะครับ ปิดนี่ ตามจอเลยนะครับ ตามจอเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เปิดใช้งานนะครับ ติ๊กใช้งานตามนี้เลยนะครับ ตรงเริ่มเต้นอัตโนมัติตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ในกรณีที่เราใช้Auto DJ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ตัว Auto DJ จะกดเริ่มอัตโนมัติให้นะครับ ในตรงที่จอที่เราเลือกนะครับ เข้าห้องนะครับ มันก็จะติ๊ก เริ่มเต้นอัตโนมัติให้เราทันทีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ เริ่ม เข้าเกมได้เลยเนาะไอ้ตรงนี้นะครับเป็นการข้ามผลสรุปสกอร์อย่างรวดเร็วคือนะครับ หลังจากที่เต้นจบนะครับ มันจะมีผลสรุปสกอร์ตรงนี้มันจะข้ามแบบรวดเร็วนะครับทำให้บอท ไวขึ้นนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ติ๊กนะ ปิดเกมกรณีค้างที่หน้าล็อกอินคือ กรณีแบบ เกมมันบล็อกนะครับ เมื่อเราล็อกอิน บ่อยเกินไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ติ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะได้เตะออกเกมนะครับ ส่วนใครนะครับผมที่ คอมสเปคไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ติ๊กปิดแสดงตัวละครระหว่างเต้นด้วยนะครับผม อันนี้จะทำให้บอทลื่นขึ้นนะครับอ่ะ ทีนี้ตัว DJ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ปิดเกมเมื่อจอ ปิดเกมจออื่นเมื่อ DJ หลุดนะครับ อันนี้แนะนำให้ติ๊กมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะได้รีห้องใหม่นะครับ อันนี้เป็นการตั้งสอบนะครับ ตั้งสอบก็แล้วแต่ว่าเราจะ สอบไหมนะครับ ถ้าเป็นบอทเวลก็แนะนำให้ติ๊กสอบนะครับสำหรับใครที่ ต้องการยืนที่1นะครับ แล้วให้ตัวมันออกไป สอบอัตโนมัตินะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ โอเค หลังจากนี้เรากด เข้าเกมได้เลยนะครับ เข้าเกมอัตโนมัติ ผมก็จะมี เปิดแดงแล้วกันนะครับ เปิดแดงจอแรกนะครับ แล้วเลือกเป็น Perfect นะครับ อันนี้จะเป็นจอยืนที่2ผมก็จะไปเลือกไม่เปิดแดงนะครับ แต่ว่าเปิด Perfect นะครับ นี่เราเปิด3จอนะครับ มันก็จะทยอยเข้าเกมให้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมปล่อยไว้ได้เลยนะ มันก็จะย่อหน้าต่างมาอยู่ตรงจอเกมตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ย่อหน้าต่างของ เกมนะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะทำงานให้เราก็รอนะครับ มันก็จะทยอยเข้านะครับ อันนี้จอที่3กำลังเข้านะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ใช้งานนะครับในฟังก์ชัน ของ โหมดทั่วไปนะครับบอทเวลนะครับผมจะประมาณนี้ครับผม ก็ตัวสุดท้ายเข้าห้องปุ๊บก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกดให้นะครับ นี่เห็นไหมครับผมเริ่มเต้นออกมามันจะมาติ๊กให้เราเองนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเริ่มเกมเต้นไปของมันเองนะครับผมหลุดก็เดี๋ยวมันก็เข้าใหม่ของมันเองนะครับ เราก็ปล่อยไปยาวๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ กรณีนะครับผมเราทำบอทกิจกรรมนะครับผม นะครับ กรณีเราทำบอทกิจกรรมนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนโหมดนะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ อย่างผมเปลี่ยนเป็น โหมด Beat Up แล้วกันนะครับ ก็กดเปลี่ยนโหมดทันทีได้เลยนะครับ ปั๊บนะครับผมโอเค ตัวละครนะครับ มันก็จะออกจากห้องนะครับ แล้วก็สร้างโหมดใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะดึงตัว2ตัวนะครับ ตัวตามนะครับ เข้ามาในห้องนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนโหมดทันทีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ ทำกิจกรรมนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ ทำกิจกรรมเนาะก็จะประมาณนี้ครับผมเอาไว้เปลี่ยน ในกรณีทำกิจกรรมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตั้งบอทใจนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการใช้งานบอทใจนะครับ สามารถ ล็อกซ้อนบอทได้นะครับ สามารถล็อกซ้อนบอทได้ อย่างผมนะครับ ผมจะบอทเป็น ห้องหนึ่งนะครับ เป็น ID เดียวกันเนาะห้องหนึ่งก็จะเป็น ฟรีเซิร์ฟเวอร์2นะครับ ห้อง2ก็จะเป็น ฟรีเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่คูเปิลนะครับคูเปิล ก็จะผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อห้องนะครับ ชื่อห้องก็แล้วแต่นะครับ เราจะตั้งแบบไหนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับในการตั้งชื่อห้องก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ ในกรณีที่เราต้องการตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรง ล็อกซ้อนไว้นะครับผมก็อาจจะทำให้เด้งได้นะครับในส่วนนี้ต้องติ๊กไว้ก่อนตั้งตัวเข้าเกมมานะครับอันนี้ผมติ๊กไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวละครผมอยู่ที่คูเปิลเนาะ งั้นผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เป็น เอาตัวละครนะครับไปเต้นที่ฟรี1นะครับผม มันก็จะสามารถ สอนเข้าได้บอทใจได้ด้วยนะครับผม ผมตั้งเลยแล้วกันนะครับ auto DJ 2ห้องนะครับ แล้วก็ติ๊กใช้งานล็อกซ้อนนะครับผม นี่ก็ย่อหน้าต่างไปเลยนะครับ ก็เข้าเกมอัตโนมัตินะครับผม ก็ปล่อยมันทำงานได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ ก็เข้าซ้อนได้นะครับผมไม่ติดปัญหาอะไรนะครับเป็น ID เดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอมันเซต ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะทยอยดึงตัวเข้าให้นะครับผม อันนี้ผมบอท โหมดทั่วไปอยู่ที่ฟรีเซิร์ฟ คูเปิลนะครับ จำยากนิดหนึ่งเนาะมันหลายเซิร์ฟเกิน <laughs> นี่ครับผมก็ บอทใจก็จะอยู่ฟรีเซิร์ฟเวอร์2นะครับตอนนี้ ส่วนห้อง2นี่น่าจะอยู่ฟรีเซิร์ฟเวอร์1นะครับตามที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมในการใช้งานโปรแกรมนะครับผมอันนี้จะ การใช้งาน มันจะจดจำไว้หมดเลยนะครับว่าเราติ๊กอะไรไว้บ้างนะครับยกเว้นแค่ เข้าเกมอัตโนมัตินะครับอันนี้จะ ไม่มีการจดจำไว้นะครับเพราะว่า เปิดหน้าต่างมาเราต้องมาติ๊กเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับจดจำไว้หมดนะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะไม่จดจำนะครับกับ ความไวเข้าเกมนะครับผมแนะนำเป็น10วินะครับกำลังดีนะครับ สำหรับใครที่คอมไม่ค่อยแรงนะครับ ผมแนะนำเป็น 10 12 วิขึ้นไปแล้วกันนะครับผม วิธีใช้งานก็จะประมาณนี้ครับผมหาก ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ